เดี๋ยวจะเก็บลูกมะอึกไป เก็บลูกมะอึกไปไว้ตำน้ำพริกกะปินะคะ ได้เยอะไหมคะ มะอึก อันนี้ลูกมะอึกเอาไปตำน้ำพริกกะปิค่ะ ลูกแดงๆเอาไว้ใส่พวกต้มยำจะได้เพิ่มความเปรี้ยว ไว้ตำส้มตำได้ทั้งนั้นแหละ ลูกเขียวๆก็เอาไว้ตำแจ่วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางปลอดภัย ทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ทุกทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ